รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับใน โอกาสที่ครบรอบ 80 ปีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งมีคุณูปการกับสังคมไทยมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานมีส่วนเกี่ยวข้องกับประชาชนคนไทยในทุกระดับผมอยากให้ประชาชนคนไทยมั่นใจว่า 80 ปีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และที่จะเดินต่อไปมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะอยู่เคียงข้างประชาชนและพัฒนายกระดับการเกษตรการอาหารผลิตภัณฑ์จาก BCG Economy ของไทยให้เจริญเข้าหน้าทัดเทียมนานาชาติและเป็นหลักของโลกที่จะแข่งขันได้ในเวทีนานาชาติต่อไป
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิ Miracle of Life เสนอรายการ เกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลานปราจีนบุรี
BlueScope Zacs ได้มาตรฐานระดับโลก
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนค่ะ พบกับชัดเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ กับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้เกี่ยวกับงานด้านการเกษตร งานด้านอาสาและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ วันนี้ชัดพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ เพราะว่าที่นี่มีนิทรรศการตำบลสู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่มีการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนเกรดคุณภาพ ที่ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้มีโครงการถ่ายทอดนวัตกรรมการพัฒนาชุมชน เพื่อยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลอย่างยั่งยืน บรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ โครงการ U2T มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สนับสนุนให้มหาวิทยาลัย ใช้องค์ความรู้งานวิจัย เทคโนโลยี นวัตกรรม และทรัพยากรมาใช้พัฒนาพื้นที่ พัฒนาประเทศ และนำโจทย์หรือปัญหาของประเทศ มาสู่การพัฒนาศักยภาพเพื่อขับเคลื่อนประเทศ ดร.จงรัก วัชรินทร์รัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นประธานเปิดงานถ่ายทอดนวัตกรรมการพัฒนาชุมชน เพื่อยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลอย่างยั่งยืน ซึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นผู้ดำเนินการ ภายใต้โครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ BCG U2T for BCG ระยะที่ 2 ตามนโยบายของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โดยมีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 243 ตำบล ครอบคลุม 27 จังหวัด เพื่อแก้ไขปัญหา เยียวยา ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2565 ณ อาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
วันนี้เองสินค้าส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดนะครับเป็นสินค้าตามนโยบายรัฐบาลก็คือสินค้าที่ได้จาก B คือ Bio Product C คือ Circular แล้วก็ G คือ Green Economy ซึ่งสินค้าทุกชิ้นได้รับการพัฒนาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็ช่วยกันพัฒนากับ ประชาชนและก็ชุมชนกับตำบลต่างๆทำให้หลายๆสินค้าเป็นสินค้าที่ครบทั้ง B ทั้ง C ทั้ง G Economy นะครับขอให้ทุกท่านมาเยี่ยมชมแล้วก็มั่นใจว่าเกษตรศาสตร์จะขับเคลื่อนนโยบาย BCG Economy ของประเทศให้แข็งแรงมากขึ้นเป็นประเทศหลักในการพัฒนาธุรกิจแล้วก็การบริการจาก BCG Economy ครับวันนี้ก็เป็นการจัดโครงการตำบลสู่มหาวิทยาลัยซึ่งก็จากการที่กระทรวงอวได้มอบหมายให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และมหาวิทยาลัยอื่นๆด้วยนะครับมาส่งเสริมสนับสนุนดูแลชุมชนเอาความรู้ของมหาวิทยาลัยไปสู่ชุมชนแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการในแต่ละชุมชนในแต่ละตำบลมากมายมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้รับผิดชอบ240 กว่าตำบลนะครับวันนี้เองก็เป็นการทำงานในเฟสที่ 2 เราจะนำสินค้าและบริการ ของชุมชนที่มีประสิทธิภาพที่ได้รับการยกระดับแล้วมาแสดงมาจำหน่ายที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็มีตำบลได้ตอบรับมามากกว่า 150 ตำบลโชว์วันนี้ก็เป็นสินค้าของประชาชนที่ได้รับการยกระดับจริงๆดังนั้นผมคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับมหาวิทยาลัยกับตำบลเนี่ยจะต้องแน่นแฟ้นมากขึ้นผมส่งเสริมเต็มที่แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นการยกระดับตำบลให้สามารถจำหน่ายสินค้าและเป็นช่องทางจำหน่ายสินค้าแล้วช่วยกันดูสินค้าแล้วก็สร้างแบรนด์สินค้าต่อไปในอนาคตนะครับซึ่งผมคิดว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พร้อมที่จะเปิด บ้านเปิดสถานที่ซึ่งเหมาะสมในทุกวิทยาเขตเป็น Marketplace ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ให้กับตำบลอย่างเต็มที่และผมก็จะไม่หยุดจะใช้ 240 ตำบลนี้เป็นฐานในการพัฒนาประชาชนโดยใช้ความรู้ของมหาวิทยาลัยจากคณาจารย์ที่มีอยู่ 3,000 กว่าคนนิสิตอีก 70,000 คนจะต้องลงไปช่วยตำบลทำให้ตำบลเข้มแข็งในแง่ของนวัตกรรมแล้วก็สามารถผลิตสินค้าและบริการได้อย่างมีคุณภาพและมีช่องทางการตลาดที่จะขายในประเทศและในโลกทั้งโลกนี้อย่างเต็มที่ทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์นะครับและเราก็จะเชิญชวนให้ทุกร้านเนี่ยมาจำหน่ายที่ในงานเกษตรแฟร์ในเดือนกุมภาพันธ์อีกต่อไปนะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับ
ช่วงหน้าจะพาไปดูผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมต่างๆที่นำมาจัดแสดงที่นี่พักสักครู่ค่ะ สัมผัสบรรยากาศสุดโรแมนติกและชมสถาปัตยกรรมสุดคลาสสิกสไตล์อิตาลีด้วยแรงบันดาลใจมาจากเมืองเวโรนาประเทศอิตาลีต้นกำเนิดนวนิยายโรมิโอแอนด์จูเลียตอันเลื่องชื่อของโลกต้นกำเนิดดินแดนแห่งรักในเมืองไทยเดอะเวโรนาแอททับลานอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี เที่ยวเมืองไทยก็เหมือนได้ไปอิตาลีเดอะเวโรนาแอททับลานดินแดนแห่งรักอาณาจักรแห่งการพักผ่อน
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ปุ๋ยมรกตเม็ดสีเขียวดีนักเชียวลูกดกโตไว ฝากไว้ในใจคุณปุ๋ยรุ่งอรุณชื่อนี้จำไว้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือคำตอบของ
ปุ๋ยรุ่งอรุณ ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน
ในวันที่สถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อนโควิด -19 ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Live an excellent life.
ประชาชนชาวไทยซึ่งเป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะอยู่เคียงข้างกับประชาชนตลอดไป
ภูมิใจกับความรู้ของคนไทย ภาคภูมิใจในความรู้คู่แผ่นดิน สร้างองค์ความรู้เพื่อทำกิน ตามรอยปรมินทร์ภูมิพล วิทยาลัยบูรณาการศาสตร์ สร้างเพลงปราชญ์คิดอ่านเขียนยินยนต์ ผสมผสานวิชาเพื่อปวงชน เด่นดนรังสรรค์งานเพื่อชาติไทย ให้น้ำมีปลาให้น้ำมีข้าว มีขาดเขาคงเป็นยาพึงทำไป ฝนพรังให้เป็นเข็มทั่วไกลไกล ทำรงไทยซับในดินสินในนา วิทยาลัยบูรณาการศาสตร์ผลิตนักปราชญ์ และผู้นำ เพื่อสรรสร้างความรู้คุณธรรม อุดมล้ำนำประเทศยั่งยืนยง ภูมิใจกับความรู้ของคนไทย ภาคภูมิใจในความรู้คู่แผ่นดิน สร้างองค์ความรู้เพื่อทำกิน ตามรอยปรมินทร์ภูมิพล วิทยาลัยบูรณาการศาสตร์ สร้างแปลงปราชญ์คิดอ่านเขียนยินยนต์ ผสมผสานวิชาเพื่อปวงชน เด่นดลรังสรรค์งานเพื่อชาติไทย ให้น้ำมีปลาให้น้ำมีข้าว มิอาจเขลาคมเป็นยาพึงทำไป ฝนพังให้เป็นเข็มทั่วไกลไกล ทำรงไทยซับในดินสิ้นในน้ำวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์ผลิตนักปราชญ์ผลิตนักคิดและผู้นำ เพื่อสรรสร้างความรู้คุณธรรม อุดมล้ำนำประเทศยั่งยืนยง วิทยาลัยบูรณาการศาสตร์ สร้างเป็นปราชญ์คิดอ่านเขียนยินยนต์ ผสมผสานวิชาเพื่อปวงชน เด่นดลรังสรรค์งานเพื่อชาติไทย ขอเชิญชวนเข้ามาที่มหาวิทยาลัยและใช้ประโยชน์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ทุกท่านจะต้องภาคภูมิใจ เรียนเชิญนะครับ
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ในวันที่สถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อนโควิด -19 ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Live an excellent life.
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลานปราจีนบุรี
BlueScope Zacs ได้มาตรฐานระดับโลก
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัด โครงการถ่ายทอดนวัตกรรมการพัฒนาชุมชนเพื่อยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลอย่างยั่งยืน ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ทำมาแล้ว 2 ระยะ รวมทั้งสิ้น 243 ตำบล ได้ก่อเกิดเป็นผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมต่างๆ มากมายค่ะ ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามชมพร้อมกันค่ะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ได้ดำเนินการโครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ BCG หรือ U2T for BCG ดังนั้นเพื่อแสดงให้เห็นถึงผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินโครงการ 1 ตำบล 1 มหาวิทยาลัย จึงได้จัดงานถ่ายทอดนวัตกรรมการพัฒนาชุมชน เพื่อยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลอย่างยั่งยืนโดยผลิตภัณฑ์ตำบลที่นำมาจัดแสดงเป็นนวัตกรรมที่ร่วมพัฒนาจากความต้องการของชุมชนเพิ่มเติม ปรับปรุงด้วยกระบวนการค้นคว้าวิจัยและองค์ความรู้ของมหาวิทยาลัย ภาคีเครือข่ายของรัฐและเอกชนในพื้นที่
ครับในนามของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ต้องขอขอบคุณรัฐบาลโดยกระทรวงอวนะครับที่จัดให้มีโครงการ U2T ในระยะที่2นะครับเกิดขึ้นที่เราเรียกว่า U2T for BCG ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้จัด Marketplace หรือได้จัดการแสดง สินค้าของชุมชนนะครับโดยเฉพาะเอาผลงานวิจัยเอางานนวัตกรรมเอาองค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ไปร่วมกับชุมชนในการพัฒนาให้เป็น ผลิตภัณฑ์ที่ เรียกว่ายกระดับขึ้นมานะครับความจริงแล้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยได้รับผิดชอบ 243 ตำบลซึ่งก็ถือว่าเป็น มหาวิทยาลัยที่อยู่ในแถวหน้าของประเทศที่รับผิดชอบในเรื่องของตำบลของประเทศไทยมีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจจำนวนมากความจริงแล้วถ้าถามถึงสินค้าที่เด่นเนี่ยนะครับก็มีทั้งเป็นประเภทอาหารและก็ไม่ใช่อาหารนะครับส่วนที่เป็นอาหารเนี่ยเราก็จะเน้น พวกผลิตภัณฑ์หรือวัตถุดิบ ที่มีอยู่ที่เป็นจุดแข็ง ที่เป็นทุนทรัพยากรของตำบลนั้นๆนะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งเรามีพื้นที่อีก4วิทยาเขตนะครับแล้วก็เราก็จะจัดตำบลซึ่งเป็นรูปแบบของคลัสเตอร์1คลัสเตอร์ก็อาจจะมี4ตำบล5ตำบล6ตำบลในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับแล้วก็แต่ละตำบล เราก็จะมีบัณฑิตนะครับ 4-5 คนแล้วก็มีประชาชนในตำบลนั้นเนี่ยประมาณ 4-5 คนเช่นเดียวกันร่วมกันในการพัฒนากับพี่น้องประชาชนในตำบลนั้นๆนะครับจนกระทั่งได้ผลิตภัณฑ์ที่มี เรื่องของแพคเกจจิ้งนะครับหรือบรรจุภัณฑ์เรื่องของฉลากเรื่องของการวิเคราะห์ ผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานนะครับพร้อมที่จะ จำหน่ายแล้วก็มอบให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นะครับสินค้าบางตัวก็อาจจะสามารถส่งออกไปต่างประเทศด้วยซ้ำไปครับ
ตัวของสกลนครตัวหลักๆจริงๆก็คือผ้าครามที่เป็นตัวผ้าพื้นเมืองที่เป็นเอกลักษณ์จริงๆสกลนครเป็นเมือง World Indigo นะฮะเมืองแห่งครามโลกเพราะนั้นผ้าย้อมครามในพื้นที่สกลนครจะมีเยอะมากมีลวดลายเยอะมากแล้วก็แต่ละตำบลก็จะมีลวดลายที่แตกต่างกันในส่วนของมหาลัยเนี่ยเข้าไปยกระดับก็จะมีการพัฒนาลวดลายที่เป็นลวดลายประจำถิ่นเป็นการยกระดับผ้าครามที่ชาวบ้านทำอยู่เดิมนะครับแล้วก็มีการพัฒนาเรื่อง storytelling เรื่องราวที่มาของครามให้คนที่ซื้อไปได้อินกับเรื่องของครามโดยแต่ละชุมชนได้มีการพัฒนาร่วมกันครับก็จะมีผ้าหลายๆลักษณะถ้าเป็นแบบนี้เราจะเห็นว่ามันเหมือนลักษณะของ eco print เอาเรื่องของสีธรรมชาติจากใบไม้มา matching กับตัวครามมันก็จะได้ลวดลายที่เป็นลักษณะเฉพาะเพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถที่จะดึงดูดคนซื้อมากกว่าที่เป็นลายผ้าครามเดิมๆครับเวลาชาวบ้านทำผ้าครามเนี่ยชาวบ้านขายก็จะมีแพ็กเกจที่เป็นแบบทั่วๆไปแต่การจะดึงดูดลูกค้าไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยมันต้องออกแบบลวดลายแล้วก็แพ็กเกจแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับตัวกลุ่มผู้บริโภคแล้วก็ช่องทางตอนนี้ที่เราทำเป็นหลักก็คือเรื่องของช่องทางการขายในช่องทางออนไลน์ตอนนี้ขายดีมากเนี่ยนี่ก็จะมีดีไซน์เพิ่มมากขึ้นมีลายปักเนี่ยมูลค่าจะเพิ่มสูงขึ้นมากเลยเนื่องจากเดี๋ยวนี้เรา วันศุกร์เนี่ยเราให้ใส่ผ้าไทยสกลนครนี่ใส่ผ้าคามทั้งเมืองนะครับเรื่องของการตัดเย็บลวดลายรูปแบบเนี่ยก็เหมาะสำหรับกลุ่มคนแต่ละคนนะครับในช่วงระยะเวลาของ U2T 3 เดือนนะฮะที่เรามีเวลาอย่างจำกัดเนี่ยเราก็ใช้วิธีการ 3 เดือนเนี่ยช่วยยังไงให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วเป็นจมูกข้าวกล้องงอกดีต่อสุขภาพมันมีโปรตีนสูงดีสำหรับผู้ป่วยผู้สูงอายุที่ต้องการทานโปรตีนที่ย่อยง่ายๆฮะนะครับก็จะแนะนำผลิตภัณฑ์นี้
พอเราได้มีโครงการ U2T เข้ามานะครับ เราก็ได้เห็นว่า จากโควิดต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยเราจะทำยังไงที่จะต่อยอดแล้วก็เสริมสร้างภูมิต่างๆ หรือสร้างสิ่งต่างๆ ให้สถานที่นั้นมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เราก็ได้นำเป็นโครงการในการพัฒนาเขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์แบบจำลองย่อส่วนหัตถศิลป์หนังใหญ่นะครับของวัดขนอนนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะเป็นของที่ระลึกนะครับ มีพวงกุญแจ แล้วก็ในแต่ละตัวพวงกุญแจนี้ก็จะมีเรื่องราวตัวละครในบริบทของการแสดงหนังใหญ่ของวัดขนอน แล้วก็ผลิตภัณฑ์นี้ทำจากหนังใหญ่จริง ๆ โดยเราได้รับความอนุเคราะห์จากครูช่างศิลป์ที่ดูแลหนังใหญ่วัดขนอนตรงนั้นนะครับ เป็นคนออกแบบและเป็นคนช่วยพัฒนาด้วยนะครับ อีกโครงการหนึ่งเราก็เลยจัดเป็นลักษณะของการสร้างต้นแบบของพิพิธภัณฑ์ออนไลน์แบบ VAR 360 องศาแบบทัวร์เสมือนจริง
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ช่วงหน้ายังมีผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมจากแต่ละตำบล ในโครงการ U2T ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พักสักครู่ค่ะ
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ปุ๋ยมรกตเม็ดสีเขียวดีนักเชียวลูกดกโตไว ฝากไว้ในใจคุณปุ๋ยรุ่งอรุณชื่อนี้จำไว้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือคำตอบของเกษตรกรไทย
ปุ๋ยรุ่งอรุณ ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน
ในวันที่สถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อนโควิด -19 ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Live an excellent life.
ในโอกาสที่ครบรอบวันสถาปนา 80 ปีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นการจัดงานใหญ่ซึ่งจะครบในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 นะก็เหลืออีกไม่กี่เดือน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรา ใช้โลกดิจิทัลในการเฉลิมฉลอง 80 ปี ซึ่งในโอกาสต่อไปก็จะมีอีก นอกจากนี้เรามีกิจกรรมอีกหลากหลาย เพื่อแสดงให้เห็นว่า 80 ปีแห่งความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้สร้างคุณูปการที่ยิ่งใหญ่ให้กับสังคมไทยซึ่งผมเองก็มีนโยบายใหม่ๆที่กำลังเปลี่ยนแพลตฟอร์มด้านการศึกษาเช่นโครงการ K Universe นะซึ่งเป็นการเปลี่ยนแพลตฟอร์มการเรียนรู้ใหม่ของมหาวิทยาลัยเอาสินค้าและบริการของประชาชนเป็นตัวตั้งแล้วย้อนกลับมาสู่บทเรียนการศึกษานั่นคือแพลตฟอร์มที่ 1 ก็ด้วยนโยบายของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่จะเป็น Digital University ซึ่งหมายถึงมหาวิทยาลัยแห่ง โลกดิจิทัลนะครับซึ่งเราก็พัฒนาแพลตฟอร์มต่างๆเพื่อจะยกระดับมหาวิทยาลัยเพื่อให้ประเทศไทยแข่งขันได้ในระดับนานาชาติผมก็เลยอยากจะประกาศให้เห็นว่าวันนี้เป็นวันที่เรารวบรวม เทคโนโลยีดิจิทัลที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยเพื่อส่งเสริมเกษตรกรหรือ SME ที่เกี่ยวข้องตลอดจนประชาชนชาวไทยได้ใช้แพลตฟอร์มที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้พัฒนาขึ้น
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้นเนี่ยเรามีองค์ความรู้ ในเรื่องของศาสตร์ทางด้านการเกษตรทางด้านเทคโนโลยีทางด้านสิ่งแวดล้อม มาช้านานนะครับ ทีนี้ในการพัฒนาในโลกปัจจุบันเนี่ยนะครับ องค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยจะต้องยกระดับมาในระบบของดิจิทัลทั้งหลายนะครับเพื่อที่จะทำให้การเข้าถึงของภาคประชาชนของภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็น SME หรือว่า หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนทั้งหลายเนี่ย จะได้ใช้องค์ความรู้การเข้าถึงในแอปพลิเคชันที่จะนำไปใช้เหล่านี้ซึ่งก็เรียกว่ามีอยู่อย่าง มากมายนะครับ
มาร่วมภาคภูมิใจกับความเป็น 80 ปีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ภาคภูมิใจกับมหาวิทยาลัยของคนไทยสู่ระดับโลกกันนะครับ
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ในวันที่สถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อนโควิด -19 ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน Live an excellent life.
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี
บูสคอแตกได้มาตรฐานระดับโลก
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เข้าไปถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนให้ได้เกรดคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งในช่วงนี้ค่ะเรายังมีผลิตภัณฑ์ชุมชนของแต่ละตำบลในรูปแบบต่างๆ มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกมากมายเลยค่ะ
อันนี้เป็นตัวที่สถานีทำอยู่แล้วครับ แล้วก็ใช้พันธุ์มันสำปะหลัง
พันธุ์มันสำปะหลังที่กินได้ใช่ไหมอันนี้พันธุ์มันสำปะหลังที่กินได้นะต้องส่งเสริมเยอะๆเนี่ย ได้อันนี้ได้นะโปรโมทได้
cassava chip ครับ
cassava มันเท่ๆหน่อยนะ เรียกว่า cassava chip นะเวลาโปรโมทบอก cassava chip
ในส่วนของคลัสเตอร์ 11 ภาคตะวันออกนะคะ ซึ่งเป็น U2T ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ให้คณะวิทยาศาสตร์ศรีราชาดูแลก็จะเป็นส่วนของจังหวัดระยองนะคะ จุดเด่นของพื้นที่จังหวัดระยองเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นผลิตผลทางการเกษตรเพื่อการอาหารและการทำยาสมุนไพรต่างๆ ที่บ้านฉางเนี่ยเขาบอกว่าเขามีมะพร้าวเยอะมากนำมะพร้าวไปใช้แปรรูปต่างๆ แล้ว ตัวกากใยมะพร้าวปริมาณมาก นอกจากนำไปทำปุ๋ยนะคะ ก็ยังมาทำเป็นกระถางค่ะ ซึ่งโมเดลแบบเดิมเนี่ยนะคะ เราก็จะมีกระถางที่ มีความหนา นะคะ อันนี้เป็นการพัฒนาของชุมชน กระถางกากใยมะพร้าวเนี่ยสามารถย่อยสลายได้นะคะ เราอาจจะใช้ในการเพาะกล้าหรือปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ บนโต๊ะทำงาน ระยะเวลาถ้ารดน้ำบ่อยๆเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เราช่วยชุมชนเพราะว่าระยองอะค่ะตรงนี้คือชากโดนเนาะก็จะมีสวนผลไม้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ จากงานวิจัยของอาจารย์นะคะ โดยที่ลิปบาล์มเนี้ยค่ะ จะตอบโจทย์ผู้หญิงสาวแล้วก็ไม่สาวก็ได้เนาะที่อยากได้ลิปบาล์มที่ทาแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นเป็นสีชมพูชมพูอมส้ม เป็นธรรมชาติ ข้อเด่นของผลิตภัณฑ์ใน ตำบลชากโดนก็คือเราไม่ใช้สารเคมีที่เป็นตัวแต่งสีกลิ่นนะคะแล้วก็ตัวที่บำรุงผิวก็ได้มาจากสารสกัดธรรมชาติค่ะก็เป็นการใช้ทรัพยากรชีวภาพได้แก่กลุ่มพวกสมุนไพรแล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรที่เหลือใช้อย่างเปลือกมังคุดมาให้เกิดประโยชน์นะคะ
ตำบลหนองงูเหลือมนะครับในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยอดีตเนี่ยเขาเคยเลี้ยงจิ้งหรีดแล้วก็ขายจิ้งหรีดเป็นในลักษณะของจิ้งหรีดแช่แข็งนะครับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ลงพื้นที่ไปนะครับแล้วก็ใช้ในส่วนนวัตกรรมนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการทำ freeze dry นะครับแล้วก็ลงไปนะครับยกระดับคุณภาพสินค้านะครับของตำบลนะครับเราทำเป็นจิ้งหรีด freeze dry ที่ไม่มีการใช้น้ำมันในการทอดนะครับแล้วก็ไม่มีการใช้ผงชูรสนะครับก็เอาใจคอคนรักสุขภาพครับในส่วนผลิตภัณฑ์ข้างหน้าที่เห็นอยู่นะครับก็เป็นสเปรย์ลายุงนะครับจุดเริ่มต้นของสเปรย์ลายุงนะครับเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสวนส้มโออินทรีย์นะครับส้มโอนะครับที่นำมาผลิตเป็นสเปรย์ลายุงจะเป็นส้มโอที่คัดทิ้งนะครับนำส้มโอที่คัดทิ้งนะครับเอาแต่ในส่วนของเปลือกนะครับซึ่งเป็นมีสารลิโมนีนค่อนข้างจะสูงนะครับซึ่งเป็นสารที่ใช้ในการป้องกันยุงได้นะครับนอกจากนั้นนะครับในส่วนผสมเราผสมสมุนไพรธรรมชาตินะครับสาระแหน่นะครับอย่างเช่นใบตำลึงนะครับเอามาใส่เป็นส่วนผสมของสเปรย์ลายุงครับ
สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ จากวัตถุดิบตามธรรมชาติในชุมชนนะคะ เมื่อนำมาปรับปรุง ตกแต่งใหม่ ทั้งรูปลักษณ์และรสชาติดูแล้วมีคุณภาพและมาตรฐานน่ารับประทานขึ้นมาก ๆ เลยล่ะค่ะ ส่วนช่วงนี้ค่ะหมดเวลาของรายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้นะคะ ผ่านทาง Facebook รวมถึงทาง YouTube Channel รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน และทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รายละเอียดตามที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะ และตอนนี้ท่านสามารถรับชมแบบสดๆ ได้ทางเพจ Facebook TV5 HD ออนไลน์แล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมง 10 นาทีทางช่อง 5 กดหมายเลข 5 ค่ะ วันนี้ชัดและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ